แผ่นดินธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญแผ่นดินเพชรมีความเด็ดคือร่มเย็นเพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรมเมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจจะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผลการพัฒนาจึงต้องเริ่มที่ใจคนเพื่อเกิดผลพัฒนาที่ถาวรขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอความสุขสวัสดีจงมาเกิดมีแด่ท่านประธานในพิธีท่านผู้บริหารท่านเจ้าหน้าที่พนักงานสาธุชนทุกท่านขอเจริญพร พบพระช่วงสายๆนะโยมเนาะ ดีใจไหมโยม หน้าตาโยมไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะโยมนะ ไหนวันนี้จะพบกับพระรู้สึกดีใจบ้างยกมือขึ้น ใครเสียใจเอามือลง รู้สึกโยมจะไม่ค่อยจริงใจกับพระเท่าไหร่ หรือธรรมะจะไม่กล้าเข้าไปนะโยมนะ มันจะไม่สามารถออสโมซิสเข้าไปได้ ขออนุญาตยืนแล้วกันจากนั่งไกลๆอาจจะห่างเหินกันเกินไปนะโยมทุกคนทุกท่านสมัยก่อนพระห้ามยืนเทศนะต้องนั่งบนอะไรนะมีลายกระหนกสวยๆคุณโยม ธรรมะจะอาสนะไม่ต้องเทศก็ได้ฮะ อาสนะสามารถลากมานั่งได้เลยเมื่อต้องการนั่ง ธรรมะทำไมถึงเรียกว่าธรรมะคุณโยมอ้าว ทำไมถึงเรียกว่าธรรมะจ๊ะ ถูกต้องจ้ะเพราะเวลาพระนั่งเนี่ยพระต้องธรรมะ พนมมือก็มีมาดนะ จะขึ้นจะก้าวเท้าต้องมีมาดโยมไม่จุดเทียนบูชาธรรมห้ามขึ้นไปเทศนะขึ้นธรรมะไม่ได้ต้องจุดเทียนก่อนทำไมท่านไม่ขึ้นธรรมะจ๊ะโยมยังไม่จุดเทียนบูชาธรรมโอ้ยก็ไม่บอกนะคะ ขั้นตอนเยอะมากกว่าจะได้เทศ ก็เหมือนวันนี้จ้ะกว่าจะได้เทศก็ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะโยมนะเออ ขั้นตอนจะเยอะนิดนึง ก็ก็ดีกว่าเมื่อวานนิดนึงจากเมื่อวานไปโรงพยาบาล ค่ายประจักษ์ศิลปาคมอูไปถึงก่อนเวลาประมาณนี้แหละจากครึ่งชั่วโมงจะว่างเลยค่ะพระอาจารย์เสียดายอุตส่าห์มาแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องฉุกเฉิน ห้องฉุกเฉินน่ากลัวมาก เลือดไหลเป็นทางอยู่เลย ห้องฉุกเฉินถ่ายรูปเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปห้องนู่นเลยค่ะห้อง ไอ ซี ยู ห้องอะไรอาตมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะอายุรกงอายุรกรรมอันนี้ผู้หญิงนะคะนี่ผู้ชายก็ไม่มีปัญหาอะไร ห้องคลอดยังพาเข้าไปดู ยังอยู่บนขาอย่างอยู่เลย อาตมาไม่ได้เป็นพ่อเด็กนะโยมนะ ผมไม่ต้องมีส่วนร่วมขนาดนั้น ก็บรรยากาศดีจากเมื่อวานไปที่อุดรธานีทุกคนทุกท่านแอร์โฮสเตสประกาศน่ารักมากเราจะไปอุบลราชธานีกันนะคะ นี่เราไปอุดรหรืออุบลเนี่ย โทษทีค่ะ sorry sorry เราจะไปอุดรกันนะคะแก้ตัวกันอย่างนั้นเลย วันนี้ทุกคนทุกท่านเรามาพบมาเจอกันจากทุกคนทุกท่านขออนุญาตที่จะยืนโยมเพราะหลวงพ่อปัญญานันทะพายืนจะเป็นรูปแรกๆที่พายืนเทศใกล้ชิดโยมมากขึ้นหลังๆธรรมะเดลี่เราอาจจะเติมการเดินเข้าไปด้วยทำไมถึงต้องเดินเวทีก็กว้างอาจารย์จะไปนั่งอยู่มุมเดียวทำไม สร้างใหญ่โตขนาดนี้แล้วก็ ใช้ให้มันคุ้มๆนะ อลังการมากเลยวันนี้ภูมิใจมากเลยและโยมนั่งฉลาดมากคือไม่เต็มแต่ดูเป็นเต็มได้ สามารถกระจัดกระจายกันไปเป็นดาวกระจาย โยมที่นี่ไม่ธรรมดานะโยมนะ ขออนุญาตเช็คสถานภาพจากสถานภาพมีผลต่อการฟังเทศน์เดี๋ยวลูกร้องเดี๋ยวสามีโทรเดี๋ยวแฟนโทรมาคือจะมีปัญหามากคนที่ฟังเทศน์คนไหนแต่งงานแล้วโยมยกมือขึ้น ภาระจะเยอะเลย โอ้ไหนใครยังไม่แต่งงานยกมือขึ้นโยม ไปทำอะไรอยู่โยม โยมน่าจะพิจารณาบ้าง เวลามาปฐมนิเทศที่นี่อย่าเพิ่งแต่งนะลูกนะเพิ่งเรียนกันเรียนจบก่อนทำงานทำการก่อนพิจารณาลูกแต่นี่โยมทำงานแล้วโยมควรจะพิจารณาบ้าง ธรรมชาติเขาจะจิกหัวใช้เราจะแล้วก็ตอบแทนเราด้วยความสุขเล็กๆน้อยๆแต่เราต้องทำตามธรรมชาติมิฉะนั้นธรรมชาติก็จะลงโทษเราอย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกคนเรา คนไหนยังไม่แต่งงานนะโยมเขาพูดเอาไว้ค่อนข้างแรงเขาบอกคนไหนยังไม่แต่งงานตายไปจะตกนรกนะโยมนะ อาตมาก็ระแวงอยู่นะเนี่ย ไหนใครแต่งงานแล้วโยมยกมือขึ้น นี่เหล่านี้ไม่ต้องตกโยมเพราะว่าเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว บางคนคิดว่าการแต่งงานคือการขึ้นสวรรค์ที่ในนั้นเป็นแค่นรกเปลี่ยนขุมเท่านั้นเอง ใครยังไม่แต่งงานสำหรับผู้หญิงจะฟังเสียงหัวเราะของผู้ชายได้ส่วนผู้ชายอาตมาไม่รู้อาจารย์เชนอาจารย์จตุพลไม่ได้บอกผู้ชายคนไหนที่โสดนะโยมโยมสามารถรู้จากเสียงหัวเราะเขาได้เลยคนโสดจะหัวเราะแบบนี้โยม <laughs> ไม่ต้องเกรงใจใครจ้ะ เพราะว่าเขาโสด ผู้ชายคนไหนแต่งงานใหม่ๆหัวเราะประมาณนี้โยม <laughs> จะโทรมาเช็คเราหรือเปล่า เขาจะเชื่อไหมว่าหน้าตาอย่างเรามาฟังพระเทศน์หน้าตาอย่างเราศีลสมาธิปัญญามากเลย คนไหนแต่งงานนานแล้วหัวเราะประมาณนี้จากผู้ชาย <laughs> ความสุขเริ่มน้อยลง แหมอย่ารู้ไม่รู้เรื่องทางโลกมากเกินไปนะโยมนะพนมมือขึ้นมาจ้ะ คนทุกคนต้องการเรียนรู้แต่ก็ต้องการความสนุกสนานในการเรียนรู้นั้นด้วยหากฉันไม่มีอารมณ์ขันฉันฆ่าตัวตายไปตั้งนานแล้ว พูดให้คนขำให้คนยิ้มให้คนหัวเราะพร้อมธรรมะมานานไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์อะไรนะการหัวเราะอาตมาคิดว่ามันเป็นผงชูรสเท่านั้นเองที่ไหนได้โยมเข้าห้องน้ำที่บริษัทแห่งหนึ่งเอามือลงได้แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังขออภัย คิดได้แต่มันจะลืม นั่งกำลังจะปล่อยแล้วกำลังจะปล่อยอพอลโลแล้ว ขำก๊ากรักษาโรคได้ การขำกันหัวเราะรักษาโรคได้ด้วยศัลยแพทย์ชาวฝรั่งเศสชื่อองรีคือฝรั่งเศสต้ององรีไปก่อนหรือโยมจะเอาซีดาน ชื่อองรีเดอมองซิเออร์ในพศหนึ่งเก้าสามศูนย์หรือสี่สิบประมาณนี้ตัวเลขไม่ชัดขออภัย แต่ชื่อชัดเจนองรีเดอมองซิเออร์ให้พ่อแม่เล่าเรื่องตลกให้เด็กที่ป่วยฟังใช้ประกอบการรักษาโรคให้ตัวโจ๊กเกอร์แสดงตลกให้เด็กที่เป็นโปลิโอดูใช้ประกอบการรักษาโรคสามารถประกอบการรักษาโรคได้ ล่าสุด The Secret เล่มล่าสุดหนูดีหนูดีวนิสาเรสรู้จักหนูดีไหมหนูดีไม่ได้ฉลาดตั้งแต่เกิดหรอกค่ะ ยิงธนูปึกปักปึกปักปึกปักอ่า หนูดีก็ทานอะไรก็ว่ากันไปไม่ต้องโฆษณาให้เขาหนูดีดูหนังสือขำๆวันละครึ่งชั่วโมงค่ะอ่านค่ะดูซีดีขำๆวันละครึ่งชั่วโมงจะทำให้ประจุไฟฟ้าของสมองส่วนหน้าทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะคะคล้ายๆแบบว่าเรามีสมาธิอากาศดูอะไรอยู่แล้วมีความสุขแล้วร่างกายเราก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาคือสาร ดาเอนโดฟินถูกต้องแต่ไม่ต้องมีดาก็ได้ สารเลโซโฟโซทีนสารโมโนโซเดียมกลูตาเมตก็จะหลั่งออกมาหลั่งออกมา คือชีวิตของเรามันต้องมีผงชูรสบ้างนะโยมนะมันเป็นเรื่องธรรมดาคือสารสุดท้ายอาตมาจำไม่ได้ก็เลยต้องเอาผงชูรสเข้ามาใส่แทน มันจะทำให้เรามีความสุขคุณโยมทุกคนทุกท่านเออการหัวเราะมีประโยชน์ขนาดนี้เฉลยเนี่ยฉะนั้นพนมมือขึ้นมาจ้ะ อยากเรียนรู้มีศีลสมาธิปัญญากรุณาทำหน้าตาต้อนรับศีลสักนิดหนึ่งนะโยมนะไปทำหน้าตาป้องกันความสุขขนาดนั้น ยังมีความสุขไหมโยม โยมเออโยมหลายร้อยคนมากเลยนะ ตอบนั้นห้าคนมากเลยยังมีความสุขในชีวิตไหมทุกท่าน ยังมีความสุขในการทำงานไหมโยมจะจากตรงนี้ดีกว่ายังมีความสุขในการฟังธรรมะไหม ง่ายมากจากความสุขมันเหมือนน้ำหากเราไปยืนในสระว่ายน้ำกวักน้ำก็หาตัวเองแบบอยากได้อยากได้คืออีเจยอยากได้ก็อยากได้อยากได้มันจะไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราวิทน้ำออกไปน้ำใกล้ๆมันจะกระเพื่อมเข้ามาหาตัวเราโยมว่าจริงไหมโยม อย่าไปเชื่อคนง่ายขนาดนั้นโยม ถ้าเกิดเรายิ้มให้คนอื่นคนอื่นจะยิ้มให้เราโยมว่าจริงไหม มันก็ไม่แน่นะโยมนะ แต่อันดับแรกเราอย่าไปแก้คนอื่นแก้ตัวเราก่อนเรานี่แหละยิ้มก่อนคนอื่นช่างเขาเดี๋ยวเรายิ้มแต่เขาก็ยิ้มเองนะโยมนะพนมมือขึ้นมายิ้มเป็นไหม ยิ้มไม่เป็นให้พูดคำว่าสิบสี่จ้ะสิบสี่จะยิ้มพอดีไม่เชื่อลองดูหนึ่งสองสาม สิบสี่พอแล้วบางคนรู้ดีกว่าพระสิบห้า จะประชดทำไมเราไม่ได้เป็นศัตรูกันมาแต่ชาติปางก่อน หรือวัยรุ่นเขาพูดอะไรนะไม่ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่แต่เขาชอบพูดเป๊ปซี่บางคนโคคาโคล่า ไปเจอเด็กลูกครึ่งเมื่อวานนี้จากไปอุดรธานีเขยฝรั่งเยอะมากโอ้โหเด็กร้องไห้ก็เลยพูดยิ้มให้พระหน่อยสิลูกเด็กพูดเลยสปาเกตตี้ พอเด็กร้องไห้คนอีสานตะฮักตะฮักถึงได้สามีฝรั่งแต่ไม่ลืมภาษาบ้านตัวเองพอลูกสาวร้องไห้บอกลูกอะมิสซี่ลูกมิสซี่มิสซี่ แอร์โฮสเตสเดินมาหนูมิสซี่ไม่ร้องนะคะ เออโยมเขาไม่ได้ชื่อมิสซี่เขาบอกให้ลูกเงียบ มิดแปลว่าเงียบนะโยมนะ เออโยมอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรจ้ะเป็นเป็นมุกโอท็อปขำเฉพาะภาคอีสานเท่านั้น วันนี้ปิดงานแล้วจ้ะวันนี้ปิดงานแล้วจะไปซื้อกล้วยหินปัตตานีอยู่ ฉาบอร่อยมากอ่านหนังสือพิมพ์เมื่อวานนี้เมื่อกี้ไปถึงแล้วเจริญพรยิ้มนะโยมนะเจ็ดสิบสี่ก็ซี่สปาเกตตี้กันแล้วแต่ขอให้เรายิ้มให้กันเนาะหันหน้าหากันจากซ้ายมือก่อนละกันสวัสดีแล้วก็ยิ้มให้กันก่อนซ้ายมือโยมมาจ้ะ หนึ่งสองสาม ซ้ายขวาสิโยม ซ้ายอย่างเดียวมันจะไปเจอกันได้ยังไงเนาะ ขยับหาไฟก่อนแต่กล้องเขาจะหน้ามืดหันหน้าไปหาข้างหลังเลยโยมหนึ่งสองสาม สวัสดีครับสวัสดีค่ะโอ้หันหน้ากลับมา พนมมือขึ้นยิ้มให้พระหน่อย ยิ้มได้เลยครับก็จะดีกว่าหน้าบูดให้พระนะโยมอย่างน้อยเราจะเป็นกำลังใจให้กันในภาวะเศรษฐกิจยุคนี้บ้านเมืองยุคนี้สังคมยุคนี้หนึ่งสองสาม บางทีรอยยิ้มก็น่ากลัวเหมือนกันนะโยมนะ เอามือลงได้จะจะได้ไม่เมื่อยทำไมให้ยิ้มก่อนรู้ไหมโยมเขาบอกยิ้มหนึ่งครั้งหน้าจะเป็นสีชมพูยิ้มสองครั้งหน้าจะเป็นสีแดงแล้วเรื่อยแต่ถ้ายิ้มทั้งวันนี่เป็นสีธัญญาแล้วนะโยมนะ มันก็เกินไปทุกคนทุกท่าน อย่ายิ้มไม่แต่จากไม่เสียหายทำให้เราอายุยืนด้วยนะโยมนะ มีเวลาพบกันประมาณสองชั่วโมงอาตมาเข้าช้าก็ไม่ใช่เข้าช้านะแต่ได้เริ่มพูดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ขออภัยแล้วกันถ้าชนะอาตมาได้จบเวลาเดิมจาก สิบเอ็ดนาฬิกาหรือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ถ้าเกิดแพ้อาตมาปกติเลิกงานกี่โมงโยม